ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถจักรยานยนต์ที่คนไทยรักมากที่สุดและพัฒนามาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา นั่นคือ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สีขาวสุดหรูรถรุ่นนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของความทนทาน ความประหยัดและความมีสไตล์สำหรับผู้ขับขี่ชาวไทย และในเวอร์ชันล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ได้ใส่ความสดใหม่และความทันสมัยเข้าไปโดยไม่ทิ้งเอกลักษณ์ที่ทำให้ตระกูลเวฟมีชื่อเสียงจนถึงปัจจุบัน เมื่อมองแอร์วอปแรกที่ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก สีขาวคุณจะสัมผัสได้ทันทีถึงความสะอาดและความหรูหรา สีขาวมุกช่วยเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถ ไม่ว่าจะจอดอยู่หน้าคาเฟ่ในกรุงเทพมหานคร หรือวิ่งบนถนนต่างจังหวัดก็ดูโดดเด่น ตัวถังได้รับการปรับโฉมใหม่ให้มีเส้นสายที่คมชัดและโค้งมนลงตัว ดูทั้งสปอร์ตและสง่างามด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยตอนกลางคืน พร้อมทั้งเสริมความทันสมัยให้กับตัวรถด้านข้างและบังโคลนท้ายออกแบบให้เข้ากันอย่างลงตัว ไฟท้ายเลดดีไซน์เรียวบางยิ่งทำให้ภาพรวมดูโมเดิร์นขึ้นแม้กระทั่งล้ออัลลอยก็ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูกระฉับกระเฉงมากกว่าเดิม Honda ยังคงรักษาแนวทางการพัฒนาของตระกูลเวฟโดยไม่เปลี่ยนแปลงมากเกินไปแต่ค่อยๆ ปรับปรุงสิ่งที่ผู้คนชื่นชอบให้ดียิ่งขึ้น ตำแหน่งการนั่งยังคงสบายและตรง เหมาะกับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน เบาะนั่งถูกเสริมความหนานุ่มมากขึ้นเพื่อรองรับการเดินทางไกลสีขาวของรุ่นนี้ทำให้รถดูเรียบง่าย ทันสมัยและใช้งานได้ทุกวัยไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นที่ต้องการความสปอร์ต หรือผู้ใหญ่ที่ชอบความคลาสสิกและดูแลรักษาง่าย ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ซีซี หนึ่ง สูบระบายความร้อนด้วยอากาศที่ถูกปรับแต่งใหม่ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานไอเสียล่าสุด ขับขี่ได้ลื่นไหลและเร่งได้ดีเหมาะกับการใช้งานในเมืองและการขับขี่บนถนนที่พลุกพล่านเครื่องยนต์ให้แรงบิดที่พอเหมาะสำหรับการออกตัวที่ไฟแดง แต่ยังคงประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เวฟได้รับความนิยมในประเทศไทยมาอย่างยาวนาน ค่าความประหยัดน้ำมันยังคงโดดเด่น ทำให้เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของผู้ที่อยากเซฟค่าใช้จ่าย ระบบเกียร์มีทั้งเกียร์กึ่งอัตโนมัติ สี่ จังหวะและเกียร์มือเต็มรูปแบบในบางรุ่น ให้ผู้ขับขี่เลือกตามความถนัดระบบเปลี่ยนเกียร์ทำงานได้อย่างนุ่มนวลและคาดเดาได้ง่ายมือใหม่ก็ขับสบายในขณะที่ผู้มีประสบการณ์ก็ยังคงชื่นชมในความทนทานแบบ Honda ระบบกันสะเทือนใช้โช้คอัพหน้าเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่ ให้ทั้งความสบายและความมั่นคงในการขับขี่ ไม่ว่าจะขี่คนเดียวหรือซ้อนสองก็ยังคงควบคุมได้ดี ระบบเบรกประกอบด้วยดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลังที่เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน จุดเด่นอีกอย่างคือการอัปเกรดด้านเทคโนโลยี Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมหน้าปัดกึ่งดิจิทัลแสดงข้อมูลชัดเจนทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและการแจ้งเตือนบำรุงรักษาใต้เบาะมีพื้นที่เก็บของกว้างขวางมากขึ้น สามารถใส่หมวกกันน็อกหรือของใช้จำเป็นได้ และยังมีตะกร้าหน้าสำหรับผู้ที่ต้องการพื้นที่เก็บของเพิ่มเติม สำหรับราคาคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง ห้าหมื่นห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่มรถครอบครัว และเมื่อรวมกับชื่อเสียงด้านความทนทานของ Honda แล้ว ก็ทำให้เป็นการลงทุนที่น่าสนใจอย่างมาก ส่วนกำหนดการเปิดตัวคาดว่าจะอยู่ในช่วง กลางปี สองพันยี่สิบหก และวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการตามโชว์รูมทั่วประเทศในเวลาต่อมา เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ใช่เพียงแค่รถจักรยานยนต์แต่มันคือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต เป็นรถที่นักศึกษาใช้ขี่ไปเรียน เป็นรถที่ครอบครัวใช้ทำธุระและเป็นรถที่คนทำงานใช้เดินทางทุกวัน รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์นี้ไว้ได้ครบถ้วน ผสมผสานความเรียบง่ายเข้ากับดีไซน์และสมรรถนะที่ทันสมัย สีขาวช่วยเพิ่มความรู้สึกสดใหม่ ทำให้ดูคลาสสิกและอินเทรนด์ในเวลาเดียวกัน สรุปแล้ว Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก สีขาวคือรถจักรยานยนต์ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของ Honda ในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยไม่ทิ้งรากฐานเดิม มันทั้งทนทานสวยงามประหยัดน้ำมันและราคาเข้าถึงง่ายถ้าคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่ใช้งานได้ทุกวันและมีสไตล์ นี่คือรุ่นที่คุณไม่ควรพลาดเมื่อเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้